นิทาน คนกับปลา ณ บึงดอกบัว การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายคนหนึ่งเดินทางผ่านบึงดอกบัวที่เงียบสงบ เขาเห็นเงาปลาแหวกว่ายอยู่มากมายในน้ำใส จึงคิดจะจับปลาไปทำอาหารกินที่บ้านกับแม่ที่แก่ชราแล้ว เขาคิดว่า ถ้าเขาได้ปลากลับไปให้แม่ แม่คงจะดีใจ ชายคนนั้นได้ใช้ตาข่ายโยนลงไปในบึงน้ำ จากนั้นสิ่งที่เขาคาดหวังก็เป็นจริง ปลาหลายตัวติดอยู่ในตาข่าย ดิ้นรนไปมาอย่างน่าสงสาร ทันใดนั้นเอง เขาได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้นในหูว่า โปรดเมตตาพวกเราเถิด พวกเราเองก็รักชีวิตเช่นเดียวกับท่าน ชายหนุ่มชะงัก มือที่กำลังจะยกตะข่ายขึ้น กลับหยุดนิ่ง เขามองปลาที่ตาแดงใสสั่นไหว เหมือนกำลังขอชีวิตจริงๆ ชายหนุ่มถอนหายใจ พลางนึกขึ้นว่า ชีวิตของปลาก็มีค่าไม่ต่างจากชีวิตของเรา หากเราทำเพียงเพราะความอยาก อาจเป็นบาปติดตัวไป สุดท้าย เขาจึงปล่อยปลาให้กลับคืนสู่บึงดอกบัว ปลาทั้งหลายว่ายกระโจนออกไปอย่างดีใจ น้ำกระเซ็นระยิบระยับราวกับกำลังขอบคุณ ตั้งแต่นั้นมา ทุกครั้งที่ชายหนุ่มผ่านบึงแห่งนี้ เขาไม่เคยคิดจะทำร้ายสัตว์อีกเลย หากเพียงแต่นั่งมองดอกบัวบานและปลาว่ายเล่นอย่างสงบสุข ข้อคิดจากเรื่อง ทุกชีวิตรักในความเป็นอยู่ของตนเอง ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ความเมตตาคือพลังที่ทำให้โลกสงบสุข หากเราปล่อยชีวิตหนึ่งให้เป็นอิสระ เราก็ได้ปล่อยความโลภในใจเราเองเช่นกัน